안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK K-POP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงลิซ่ากับชุดใหม่ชุดใจทั้งใน solo stage แล้วก็ในคอนเสิร์ตครั้งนี้เลย สุดยอดจริงๆนะครับทุกคนบอกเลยว่ามันสุดยอดมันจึ้งใจมันไม่ไหวแล้วจริงๆเพราะว่าลิซ่าของเรานั้นสวยมากๆเลย ชุดใหม่ลิซ่ามีความ Y2K มากๆเลยนะครับใครที่อยากเห็นลิซ่าแต่ง Y2K เนี่ยบอกเลยคอนเสิร์ตในวันนี้คือที่สุดแล้วจริงๆ คอนเสิร์ตวันนี้คือที่จริงๆนะครับ solo stage ของลิซ่านะครับมากับกางเกงยีนที่มีความแบบ swag แก๊กสุดๆ แล้วก็ยังมีเสื้อนะครับชุดที่แบบว่ามีความเป็นนาตาชาโรมานอฟ มีความเป็นนินจานักฆ่าด้วยนะครับ แล้วก็ยังดูเหมือนเป็นนักบิดแข่งรถซะอีกถ้าหากลิซ่าใส่เสื้อนี้ในการไปขับกระเป๋าสกูตเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยบอกเลยลิซ่าจะซิ่งกว่านั้นแน่นอนนะครับ แต่ว่าครั้งนี้ลิซ่าใส่ขึ้นคอนเสิร์ตมาก่อนใน solo stage ชุด solo stage ของลิซ่าเนี่ยทำ BLINK ทุกคนกรี๊ดมากๆ และทำลิลลี่ทุกคนนั้นใจหล่นวูบไปเลยนะครับ เพราะทั้งเผ็ดทั้งเท่ทั้งเซ็กซี่ทั้งร้อนแรง อากาศที่กำลังดีๆเนี่ยเห็นลิซ่าลุคนี้คือร้อนอบอ้าวไปเลยทีเดียวนะครับทำให้ยกระดับความแซ่บบน solo stage ทั้งลลิสาและมันนี่เนี่ยขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเลยทีเดียว บอกเลยนะครับว่าเสื้อที่ลิซ่าใส่เนี่ยชุดเต็มๆไม่ธรรมดา กางเกงยีนของลิซ่าเนี่ยมาช่วยชีวิตพวกเราทุกคนไว้นะครับถ้าหากว่าลิซ่าเนี่ยไม่ได้ใส่กางเกงยีนแต่ว่าใส่เป็นชุดเต็มๆบอกเลยว่าทุกคนนั้นจะต้องกรี๊ดตั้งแต่โลกของเราเนี่ยไปยังดาวอังคารก็ยังได้ยินเสียงของ BLINK ทุกคนในคอนเสิร์ตวันนี้แน่นอนนะครับเพราะชุดเต็มๆเนี่ยคือแซ่บแซ่บบาดใจจริงๆแต่ลิซ่าเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนเพียงแค่ชุดเดียวเท่านั้นนะครับยังมีอีกชุดหนึ่งที่แซบสไตล์ Y2K ไม่แพ้กันเลยเป็นเสื้อสีส้มนะครับเปลี่ยนกางเกงด้วยเป็นกางเกงที่มีแบบว่าระยุบระยับนะครับเป็นผ้าริ้วๆๆๆคล้ายๆกระโปรงนั่นแหละแต่ว่านั่นคือกางเกงที่แบบแซบจริงๆนะครับลิซ่าเขาโตแล้วเขาแซบเกินไปมากเลยนะครับทุกคนเกินตามที่หัวใจของเรานั้นเนี่ยจะทนไหวดูรูปลิซ่าไปดูคลิปลิซ่าไปก็อยากกรี๊ดในใจดังๆจนกรี๊ดออกมาข้างนอกเลยนะครับเพราะว่ามันแซบมันสถานหัวใจ ชุดเสื้อสีส้มนี้ก็คือเลิศไม่แพ้กันเลยนะครับสาวสวยใส่เสื้อสีแสดสีส้มยกดีกรีความฮอตขึ้นไปอีกระดับกันเลยทีเดียวบอกเลยว่างานนี้ไม่อ่อนโยนนะครับลิซ่าไม่อ่อนโยนเปลี่ยนชุดรัวๆเปลี่ยนชุดปุ๊บปังขึ้นไปอีกนะครับจากที่ในตอนแรกมาแบบทรงผมหวานๆมาเจอชุดหวานๆในคอนเสิร์ตช่วงแรกๆนะครับพอเปลี่ยนปุ๊บเนี่ย ลิซ่าของเราคือคนที่ฮอตที่สุดแล้วนะครับแสงของพระอาทิตย์ความร้อนของประเทศไทยของเราในตอนนี้เนี่ยยังไม่สามารถสู้ความฮอตของลิซ่ากันได้เลยนอกจากนั้นยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับทุกคนยังมีอีกหนึ่งเรื่องเลยที่เซอร์ไพรส์มากๆนั่นก็คือ การกลับมาของ pole dance จากลิซ่านะครับ ครั้งนี้ลิซ่าของเรา pole dance กันจุกๆไปเลยบนคอนเสิร์ตโซโล่เดี่ยวของลิซ่าเองนะครับใน solo stage หลังจากที่ห่างหายไปนานกับการโหน pole dance นะครับลิซ่ามาครั้งนี้เอาเสา pole dance จากเกาหลีมาด้วยทุกคนมาโหนโชว์ทุกคนกันแล้วนะครับมาทำให้ทุกคนได้ดูกันอีกครั้งกับ pole dance ในตำนานที่ลิซ่าของเรานั้นสามารถทำได้แล้วก็อึ้งกันไปทั้งโลกเลย ครั้งนี้กลับมาเล่นอีกครั้งกลับมาโชว์อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับใครที่รอ pole dance ของลิซ่าได้ดูกันแล้วได้ดูแล้วเป็นยังไงกันบ้างก็มาบอกกันได้เลยนะครับกับความแซ่บบนเสา pole dance ของลิซ่า ในตอนนี้คอนเสิร์ตก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็ได้เห็นชุดใหม่ลุคใหม่ของลิซ่าที่มาเซอร์ไพรส์พวกเราทุกคนในคอนเสิร์ตที่เกาสงวันแรกนะครับ เขาไม่ธรรมดาเขาไม่อ่อนโยน มาเกาสงมาไต้หวันครั้งนี้ลิซ่าจัดเต็มให้กับทุกคนเลย แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามต่อให้จะแต่งตัวแซ่บขนาดไหนแต่ลิซ่าก็ยังคงน่ารักแล้วก็รักบลิงทุกคนจริงๆนะครับ ทั้ง entertain ดีสุดๆ แจกหัวใจแจกรอยยิ้มแจกความสดใส แจกพลัง Energy บวกที่น้องนั้นแบกมาตั้งแต่เกาหลีใต้จนมาถึงที่ไต้หวันให้กับทุกคนกันไปหมดแล้วนะครับ มารอรับกันใหม่ได้เลยในวันนี้อีกหนึ่งวันที่เกาสงกันนะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยใครเห็นลิซ่าลุคใหม่ชุดใหม่ทั้ง 2 ชุดทั้งชุดสีเทาแล้วก็ชุดสีส้ม มาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับว่าชอบชุดไหนกันมากที่สุดให้ชุดไหนกี่คะแนนบ้าง แต่ถ้าเลือกไม่ได้ก็เหมา2ไปเลยเพราะว่าลิซ่าของเรานั้นเอาอยู่ทุกลุคจริงๆนะครับคลิปนี้เราแวะมาอัปเดตเพียงเท่านี้ กลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ